คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัว และหัวใจ
สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับ Zunknoi Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เดือน 11 เนาะ เป็นวันแรกที่จะทำการเปิดช่อง YouTube ช่องหนึ่งขึ้นมานะฮะ ชื่อว่า Zunknoi Channel นะฮะ จริงๆก็ทำบ้างแล้วกับเพื่อนนะฮะ อยู่อีก Channel หนึ่งทำด้วยกัน 2 คนกับเพื่อนก็อีโกไซไลกับบ่าวผู้ไทยอินดี้นะฮะ ก็มันไม่ค่อยมีเวลาที่ตรงกันเท่าไหร่ ไม่ได้ออกไปทำคลิปกันเท่าไหร่นะ <coughs> สำหรับช่องนี้ผมก็จะทำคอนเทนต์แนวที่แบบ <coughs> อาจจะมีการทดลอง หรืออาจจะมีการทำกับข้าว หรือการขับรถท่องเที่ยวออกไปกางเต็นท์อะไรที่ผมชอบฮะ จริงๆผมเป็นคนชอบเที่ยวพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะฮะ ฝากให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อาจจะหาคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกมาเก็บคลิป เก็บภาพบรรยากาศอะไรสนุกสนุกมาสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ คลิปแรกเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยนะ ก็จะลองอันนี้ด้วย ซื้อ GoPro Max มานะครับ ซื้อ GoPro Max มาก็ว่าจะลองขับรถแล้วเก็บภาพในมุมกล้องมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ก็ว่าตั้งใจจะเอาตัวนี้แหละ เป็นกล้องในการอัดคลิปที่จะลง YouTube นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยๆตามร้านอาหารต่างๆ ที่แบบเป็นสตรีทฟู้ดบ้านเรานะ วันนี้ก็จะเอาฤกษ์ชัยด้วยการไปหาแม่นะ เดี๋ยวไปดูว่าร้านแม่มีอะไรน่ากินนะครับ ร้านแม่อยู่ตรงสามแยกชะแลมนะ อยู่แถวๆนั้น เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีอะไรกิน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่เลยครับผม
ได้ก็บ่ได้
มาถึงบ้านแล้วนะฮะ แม่กำลัง
ตอแหลจริง
ทะเลาะกับน้องๆอยู่ อ่ะแม่วันนี้แม่ขายของอะไรจ๊ะ
ๆวันนี้ขายจ้ะขายตอนเช้าตอนเย็นก็พอแล้ว
ขายตอนเช้าตอนเย็น
ขายแต่ขนมอย่างเดียวสบายตอนเนี้ย
เอาตอนนี้แม่ขายขนมอย่างเดียวเหรอ
เออ
ปลาดุกฟูปลาปลาไม่ได้ขายเหรอ อันนี้แม่ไม่ออกไปตั้งร้าน
ตั้งเสร็จแล้ว
ตั้งเสร็จแล้ว
ป๊าป๊าเป็นคนขาย แต่เดี๋ยวนี้ป๊าป๊าเจ๋งทอดเองขายเอง <laughs> แม่เป็นคนทำอยู่ในบ้าน
มาทำอย่างเดียว
ป๊าป๊าเจ๋งแล้วตอนเช้าก็ เข็นออกไปขายแป๊บเดียวชั่วโมงกว่าๆก็เข็นเข้าบ้าน ก็ได้1,000ตอนเย็นก็เข็นออกไป800 900ก็เข้าบ้าน
ขายอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวเราออกไปดูป๊าป๊ากันเดี๋ยวมาม่าเข้ามาดูหนังแขกอีกแล้ว
พอแล้ว
จริงแล้วผมเคยกินหลายๆรสนะมีพิซซ่าที่ผมยังไม่เคยกินแต่ขอชิมก่อนแล้วกัน10 บาท
กินนี่กินนี่พี่
ลูกใหญ่ๆเท่าหน้าเลยนะ
กินใส่ไข่จะได้นอน
ไส้เยอะอยู่นะไส้เยอะอยู่ ก็ รสชาติพิซซ่าเลยนะ ฮาวายเอียน
เหมือนพิซซ่าเลย
ป้าช่วยส่องไฟให้กลัวไม่เห็นมันสว่างอยู่ปะ มีแฮมด้วย10 บาทก็ถือว่าคุ้มค่านะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวไม่กี่ชิ้นเองเดี๋ยวก็หมดแล้ว
พอได้
เก็บร้านแล้ว
อร่อยดี
ไม่เหนื่อยด้วยเก็บร้านแต่แป๊บเดียวก็เสร็จ แค่เข็นเข้าไปล้างก็ง่าย
ก็ แม่บอกว่า ตอนเช้าจะไปแยกกับพ่อขาดนะขอเงินลงทุนหน่อยจะไปซื้อถาดเนี่ย
ตัดนี่นะทุกอย่างนี่
มาทำคลิปแรกมาหาพ่อกับแม่กะจะเอาเลิกเอาชัย เสียตังค์เลย1,600เดี๋ยวเราเอาตังค์เข้าไปให้แม่นะเมื่อกี้แกล้งบอกว่าไม่มี พอดูยิ้มแก้มปิด แม่ผม สุดยอด บ้านแม่เราก็รกๆนะฮะท่านผู้ชม ให้ท่านอนสบายใจเฉิบ บ้านแม่ค้าก็อย่างนี้นะฮะ แต่มีเงินเดี๋ยวซื้อที่นอนให้ใหม่อยู่ขาดเก่าคึกมาแล้ว แม่ กี้ไปคุยกับป้าแล้ว
มาทำไม
ป้าบอกว่า ก็ลองดูสิว่างั้น
ลองอะไร คือ ฉันอยากจะรู้ว่าพิธีในวันพรุ่งนี้คุณได้คุยเรื่องขนมเครื่องดื่มหรือยังคะ ฉัน
ต้องทำไม่ได้นะรู้เปล่า นี่ให้ไปลงทุนนะไปซื้อถาดนะ
ซื้อถาดซื้อหม้อ
เออ
อีกถ้าเหลือจากถาดหม้อแม่ก็จะมา ทำหัวแก๊สด้วย
เออ นั่นแหละ
ครับ
เออ กัน ใหญ่ได้นะฮะถ้าเห็นป้านี่ก็อุดหนุนป้าด้วยนะครับป้ากับลุง สองตายาย ขายขนมปัง แม่ผมนะ
แล้วกำลังตี
มาทำคลิปแรกก็เสียเงินเลยนะแต่ว่าจะมาขอพรขอชัยจากพ่อกับแม่ซะหน่อย
นี่แหละพระพรลูกเป็นพรแล้ว2,000นี้จะเป็น2 ล้านนะลูก
เอา
เอา1,600ก็จะเป็น2 ล้านแล้วเนี่ย
bye bye ท่านผู้ชมหน่อย
พี่คะ ฉันก็รู้สึก
ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อย
ถ้าหากว่าเขาเปิดเผยความจริงมันอาจจะนำไปสู่ความ กดให้หน่อยนะจ๊ะที่รัก ลืมนะครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe พูดนะ
แชร์กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ
subscribe
subscribe
<laughs> โอเคครับผม <laughs> ก็หวัดดีนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วย
ครับอย่าลืมนะครับขนมปังแค่10 บาทอร่อยทุก
ครับ
ไส้นะครับ
แกบอกว่าแกจะมาทอดขายตรงเนี้ย
แม่เหรอ
เนี่ยเอามาปูนมาเทตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ
เนี่ย
อ๋อ
เอาปูนมาเท
ก็เดี๋ยวถ้าธนาคารมันขายไม่ได้นะครับแม่ก็อาจจะเอาปูนมาเทตรงนี้ มาขายตรงนี้แทนนะครับขนมปังก็ยังเป็นที่เล็กๆมันขายได้อยู่นะเพราะแต่ก่อนเขาทำเป็น ส้มตำอะไรเงี้ยมันก็ใช้พื้นที่เยอะป้าก็ขายสลัด ปลาดุกฟูนะแต่ก่อนผมเสียดายนะปลาดุกฟูพ่ออร่อยมากแต่มันอย่างว่านะครับเศรษฐกิจแบบนี้มันขายยากนะ ก็ ไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Zunknoi Channel นะครับ บ๊ายบาย